พรีวิวท็อตแนมฮอตสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืนนี้ เป็นยังไงวันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับ
Yeah. Yeah.
สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมเสมอครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดฤดูกาลโดยการเก็บ 3 แต้มได้แบบหืดจับหลังเฉือนชนะวูฟแฮมป์ตัน โดยสัปดาห์นี้พวกเขาจะต้องเจอกับศึกหนักอีกครั้ง เมื่อต้องบุกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์อีกหนึ่งทีมแกร่งในพรีเมียร์ลีก ความพร้อมของท็อตแนมฮอตสเปอร์ เกมนี้ดาวิดอนซานเชสจะได้ลงสนามแทนที่การหายไปของโรเมโร ขณะที่ในแดนกลางคาดว่าปิแอร์เอมิลฮอยเบิร์กจะได้กลับลงมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่ง ส่วนในแนวรุกแน่นอนครับว่าซงฮึงมินก็ยังคงเป็นนักเตะความหวังเช่นเคย ความพร้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในขณะที่แมนยูก็คาดว่าจะไม่มีกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินา เนื่องจากลิซันโดมาร์ติเนสได้รับอาการบาดเจ็บ อองโตนี่มาซิยาลกลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้งในแนวรุก ขณะที่อาการบาดเจ็บของลิซันโดมาร์ติเนสก็จะทำให้วิกตอร์ลินเดเลิฟกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงยืนคู่กับราฟาเอลวารานครับ ผลการเจอกัน 5 นัดหลังสุด สเปอร์ไม่ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลย โดยที่เสมอ 1 ครั้งและแพ้ไปถึง 4 ครั้งครับ ถึงแม้ว่าสเปอร์จะได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน แต่ทว่าการจากไปของแฮร์รี่เคนทำให้แนวรุกของไก่เดือยทองลดความอันตรายไปมากพอสมควร ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แม้จะเก็บชัยชนะได้ในนัดแรกแบบที่จะไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ ดังนั้นในเกมนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าอึดอัดทั้งสองทีม เนื่องจากทั้งคู่ก็ยังคงมีฟอร์มการเล่นที่ติดๆขัดๆและต้องปรับปรุงอีกหลายจุด ซึ่งดูแล้วโอกาสที่เกมนี้จะจบลงโดยผลเสมอ จึงมีความเป็นไปได้มากที่สุดครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ